วันนี้ครัวคุณเงาะเขาจะมา ทำหมูทอดน้ำปลาให้ชมกันนะจ๊ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนผสมก็จะมี หมูสามชั้น แล้วก็จะมีน้ำปลา แล้วก็จะมีน้ำมัน เรามาเริ่มหั่นหมูกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะหั่นเป็นพอคำพอคำ เป็นชิ้นพอคำ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นพอคำไปเรื่อยๆจนหมูหมดนะฮะ แล้วเราค่อยมาดูวิธีการทอด เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูวิธีการทอดนะคะ เพราะว่าตอนนี้หั่นหมูเป็นพอคำไปก่อน เดี๋ยวเสร็จหั่นหมูเสร็จแล้วค่อยกลับมาดู รอสักครู่ โอเค ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่หมูลงไปพร้อมกับ น้ำมัน โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วก็จะเปิดไฟอ่อนๆโอ้เปิดแล้วนะจ๊ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วก็จะทอดไปเรื่อยๆจนกว่า มันเหมือนคล้ายๆว่า จะใกล้จะสุกแล้ว เราค่อยเอาน้ำปลา ราดลงไป แล้วเราก็จะเคี่ยวให้ มันเข้ากันอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ตักขึ้น เรามาดูกันต่อ หมูเริ่มจะสุกแล้ว เราก็ต้องเปิดไฟแรง เราก็ต้องใส่น้ำปลาประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เปิดไฟแรง แล้วก็เคี่ยวจนให้ หมูกรอบ หมูสุก โอเค ถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็ตักหมูใส่ตะแกรง แล้วเราก็ เอาไว้ทานกับข้าวเหนียวกับ หมู ข้าวสวย ถ้าจะทานกับข้าวเหนียวมันก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นเมนูง่ายๆ สำหรับ ให้เด็กนักเรียนกินข้าวตอนเช้าไปโรงเรียนสำหรับคนไปทำงาน ก็เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็กินคู่กับข้าวเหนียว กินคู่กับข้าวเหนียวนุ่มๆ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำข้าวเหนียวนุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะจ๊ะ ว่ากินกับ ไอ เมนูหมูกรอบทอดน้ำปลาเป็นของคู่กันอร่อยมาก เดี๋ยวเรา ก็จะจบคลิปแค่นี้แล้วก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ครัวน้าเงาะด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมคลิปของเรา กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จาน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ โอเค